คนเกิดวันอาทิตย์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 ให้จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มีโชคดีจากเรื่องของความเปลี่ยนแปลง เรื่องของการโยกย้าย นะครับ การไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่เฉย นะ น่าจะนำไปสู่ความโชคดีในสัปดาห์นี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองหาเหตุ เดินทางในดวงก็มีอยู่แล้วนะครับ ว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางนะครับ ถ้าทางจะเดินทางไกล น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการนี่แหละนะครับ แต่มันเป็นภารกิจยากๆนะ แต่ไพ่ก็มาอวยพรนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีกับการเดินทางนั้นๆนะครับ แล้วก็มันก็คงจะมีความสำเร็จรออยู่ หรือถ้าคุณอยากจะลอง ใช้เคล็ดของการไพ่อวยพรใบนี้นะครับ มาใช้เป็นประโยชน์ในสัปดาห์นี้ ลองดูนะครับ ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น คุณลองสร้างความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเองนะครับ อย่างง่ายๆที่สุดเลยนะครับ ลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะ หรือถ้ารู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ มันขัดกับความเป็นตัวของตัวเอง ก็ลองแค่โยกย้ายข้าวของในตัวคุณ หรือบนโต๊ะทำงานก็ได้ หรือของในห้องนอนก็ได้นะครับ ในห้องส่วนตัวของคุณ ลองโยกย้ายข้าวของบนโต๊ะ เปลี่ยนที่วางของสลับไปมาบ้าง ย้ายโต๊ะไปอีกมุมหนึ่งบ้างอะไรบ้าง อะไรก็ได้นะครับ ที่มันทำให้รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางที คุณน่าจะมีเรื่องดีๆ หรือโชคดีๆ จากการทำอะไรแบบนั้นนะครับนะ เปลี่ยนทรงผมก็ได้ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวก็ได้ ลองดูนะครับ อะไรที่คุณทำได้ แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ขอให้โชคดีนะครับ